ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ตามตำนานกล่าวไว้ว่าการเข้าสู่แดนเทพที่ง่ายดายที่สุดเท่าที่จะมีได้นั้นมี2วิธีหนึ่งก็คือการผ่านด่านทดสอบในวังปีศาจเก้าสวรรค์แต่เนื่องจากการไปยังวังปีศาจเก้าวันนั้นเทียบได้กับการส่งตัวเองไปตายแม้ว่าจะเป็นเส้นทางที่ทำให้เข้าสู่แดนเทพได้ง่ายดายเพียงใดก็ตามย่อมไม่มีใครเลือกเส้นทางนี้ อีกวิธีหนึ่งคือผ่านข่ายมิติเคลื่อนย้ายตรงไปยังแดนเทพที่ตั้งอยู่ในแผ่นดินราชาลี้ลับที่ในปัจจุบันได้เผยตัวออกมาแล้ว สถานที่แห่งนั้นเฉินเซี่ยงเคยได้ผ่านไปหลายครั้งแต่ยังไม่เคยได้แวะเวียนเข้าไปในนั้นเลยซึ่งครั้งหนึ่งซินเยเว่กับเมิ่งเอ๋อก็เคยได้รับตำราเทพมาจากข้างในสถานที่แห่งนั้น ที่แห่งนั้นยังมีสหายเก่าของเขาอยู่แต่เขาเองก็ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนในตอนนี้ หลู่เจิ้นที่ครั้งหนึ่งเคยพยายามไปยังแดนเทพแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่ในตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วเนื่องจากว่าพอเขาได้จัดการเรื่องของแดนสวรรค์ชั้น10กับเรื่องของจักรพรรดิปีศาจนรกเสร็จตัวหลู่เจิ้นก็เข้าสู่แดนเทพไปเรียบร้อยโดยที่ไม่รู้ว่าปัจจุบันนั้นอยู่ที่ใด เฉินเซี่ยงเข้ามาถึงสถานที่ที่เรียกว่าทางผ่านดินแดนพระเจ้าแต่กลับยังไม่เห็นมังกรฟ้าแต่อย่างใด มันน่าจะไปสู่แดนเทพแล้วเฉินเซียงจ้องมองไปยังซากโบราณสถานที่อยู่เบื้องหน้า ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเส้นทางวิถีไปสู่แดนเทพนั้นเป็นเรื่องที่ยากเย็นต่อผู้ฝึกฝนจำนวนมาก แต่ในตอนนี้มันกลับกลายเป็นเรื่องที่ง่ายดายมากขึ้นเนื่องจากความแข็งแกร่งของทุกคนที่เพิ่มมากขึ้น เดิมทีแล้วเฉินเซี่ยงต้องการจะพบเซียงเยว่าและเชียนเชียนแต่ก็ไม่ทราบข้อมูลเบาะแสเลยว่าพวกนางไปยังที่ใด หลงเสวียอีใยตะกละกำลังคิดอะไรอยู่ พอไปถึงแดนเทพนางจะหาวิธีหาของกินได้หรือเปล่านะ เฉินเซี่ยงค่อนข้างเป็นหลงเสียที่จำเป็นต้องกินสิ่งดีๆเพื่อที่จะทำให้แข็งแกร่งมากขึ้นที่ผ่านมานางจำเป็นต้องพึ่งพาเขาอยู่เสมอๆแต่นางกลับเลือกเดินทางเพียงลำพังทำให้เฉินเซี่ยงไม่สามารถเข้าใจได้ ตามที่ฟงหยูเจียกล่าวแนะนำเส้นทางวิถีแห่งแดนเทพจะต้องไปตามการชี้นำของแสงสีทองที่เรียกกันว่าทางผ่านดินแดนพระเจ้า จึงจะสามารถเดินทางไปสู่แดนเทพ เขามุ่งหน้าไปตามการชี้นำของทางผ่านดินแดนพระเจ้าในระหว่างทางเขาก็ได้พบกับอำนาจพลังธรรมชาติแห่งภาพลวงตาที่แข็งแกร่งอย่างที่สุดเฉินเซี่ยงได้หลงทางเดินวนกลับมาจุดเดิมกว่า11รอบแล้วอีกทั้งยังได้พบศพจำนวนมากที่นอนตายในเส้นทางนี้ ในตอนนี้เฉินเซี่ยงเขาพบว่าเขาอยู่ท่ามกลางทะเลทรายอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่ด้วยแสงสีทองที่ชี้นำมักจะทำให้มีความรู้สึกว่าจุดหมายนั้นอยู่ไม่ไกลนักแต่เขาก็ได้เดินทางมาหลายวันแล้วแต่ก็ยังไม่ได้พบประตูทางผ่านดินแดนพระเจ้านั้นเลย เป็นไปได้ยังไง เหมือนว่าก่อนหน้านี้เราจะผ่านตรงนี้ไปแล้วนี่ เฉินเซี่ยงมองไปรอบๆบริเวณพร้อมกับที่พยายามค้นหาว่าเขาตกอยู่ในอำนาจพลังธรรมชาติภาพลวงตาหรือไม่ เขาเดินต่อไปในทะเลทรายเป็นเวลา3วันพร้อมกับเริ่มพบศพจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆแต่เขายังไม่พบกับอันตรายใดๆและศพส่วนมากดูเหมือนกับว่าจะตายด้วยอาการอ่อนล้าหาใช่การถูกดูดกลืนจิตวิญญาณแต่อย่างใด ตรงนั้น หรือจะเป็นประตูทางผ่านดินแดนพระเจ้า เฉินเซี่ยงมองเห็นท้องฟ้าที่ด้านบนมีกระแสคลื่นพลังสีทองหมุนวนอยู่ไกลๆที่ดูเหมือนเป็นอุโมงค์ทางผ่านมิติ เฉินเซี่ยงมองไปรอบๆพร้อมสังเกตไปที่ศพเหล่านั้นเป็นไปได้หรือไม่ว่าศพเหล่านี้จะถูกส่งออกมาจากทางผ่านดินแดนพระเจ้านั่น เฉินเซี่ยงเริ่มเป็นกังวลขึ้นมาว่าหากไม่ประสบความสำเร็จในการผ่านเข้าไปได้เกรงว่ามีแต่ความตายเท่านั้นที่จะเขาได้พบ เส้นทางสู่แดนเทพนี้สุดแสนอันตรายอย่างแท้จริงเฉินเซี่ยงจ้องมองดูศพจำนวนมากเหล่านั้นพร้อมกับที่เริ่มสังเกตเห็นถึงซากศพที่ยังสดใหม่ซึ่งยังคงมีกายเนื้อและกระดูกที่แข็งแกร่ง ส่วนศพที่กลายเป็นเพียงโครงกระดูกนั้นจะต้องเกิดจากการดูดกลืนพลังจนทำให้แห้งเหี่ยวไป ดังนั้นเขาจึงเริ่มวิ่งไปตามเส้นทางนั้นอย่างรวดเร็วแล้วกระโดดขึ้นไปด้านบนท้องฟ้าที่มีอุโมงค์มิติเข้าสู่ด้านใน มันเป็นมิติทางผ่านจริงๆด้วยอีกทั้งมันยังไม่สมบูรณ์ เฉินเซี่ยงเริ่มเข้าใจในหลายส่วนแล้ว ดังนั้นเขาจึงใช้พลังกฎเกณฑ์แห่งมิติเพื่อทำให้ทางผ่านมิตินั้นสมบูรณ์และมีเสถียรภาพมากขึ้น มิเช่นนั้นแล้วทางผ่านมิตินี้จะมีความรุนแรงและอาจก่อตัวเป็นพายุมิติผันผวนอีกทั้งหากไม่สามารถต้านทานพายุมิตินั้นก็จะต้องกลายเป็นศพเช่นเดียวกันกับที่ได้พบมาตลอดเส้นทางทั้งด้านนอกและในทะเลทราย หากว่าไร้ซึ่งโชคแล้วนั้นร่างกายจะต้องถูกฉีกขาดไปในการพบกับพายุมิติอันทรงพลังยิ่ง มันคืออำนาจพลังแห่งมิติที่รุนแรงที่เป็นพื้นฐานกฎเกณฑ์มิติแห่งแดนเทพแตกต่างไปจากแดนสวรรค์ที่มีอำนาจพลังด้อยกว่ากล่าวคืออุโมงค์มิติทั้งสองแห่งนั้นโคจรมาตรงกันจนผสานเข้ากันเกิดเป็นทางผ่านแต่ด้วยอำนาจพลังที่แตกต่างกันจึงทำให้เกิดเป็นความผันผวนจนก่อตัวเกิดเป็นอำนาจพลังที่ลึกลับ ทางผ่านดินแดนพระเจ้านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะผ่านได้หากว่าเราไม่สามารถควบคุมพลังแห่งมิติได้เห็นทีว่าจะต้องได้รับผลกระทบไม่ต่างจากคนอื่นๆสิ่งนี้จึงเป็นการทดสอบอย่างแน่นอน เขาไปตามเส้นทางอย่างง่ายดายอย่างไรก็ตามเขาก็พยายามทดลองย้อนกลับทว่าพลังมิตินั้นผันผวนรุนแรงมากขึ้นจนเกิดควบคุมให้ย้อนกลับไม่ได้ ดูเหมือนว่าอุโมงค์มิตินี้เมื่อเข้ามาแล้วจะไม่สามารถกลับไปตามทางที่เข้ามาได้จริงๆมันคือเส้นทางเดียว เขากล่าวขึ้นพร้อมถอนหายใจในตอนที่จะกลับออกไปก็น่าจะต้องมีพลังระดับเทพที่แท้จริงเป็นอย่างต่ำสินะ หากว่าเป็นเทพสวรรค์การผ่านมิติพลังนี้สมควรเป็นเรื่องง่ายดายอีกทั้งยังสามารถใช้อำนาจพลังของตนส่งคนอื่นๆผ่านไปได้อีกด้วยอย่างเช่นการส่งเทพในวิหารจำนวนมากพร้อมๆกันในครั้งเดียว ตอนนี้เฉินเซี่ยงรู้สึกสัมผัสได้ว่ากฎเกณฑ์ต่างๆของแดนเทพนั้นไม่ได้แย่ไปเสียทีเดียว มันสามารถกำหนดสิ่งต่างๆที่ให้สิทธิ์แก่พวกระดับเทพสวรรค์ได้มากมาย อีกทั้งยังเป็นการจำกัดสิทธิ์ของจักรพรรดิปีศาจนรกที่จะมาเยือนแดนสวรรค์อีกด้วย แต่เฉินเซี่ยงยังคงมีความกังวลในเรื่องข้อจำกัดกฎเกณฑ์ของแดนเทพเนื่องจากว่ากฎเกณฑ์ต่างๆยังคงสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาด้วยเหตุผลบางประการอย่างเช่นเรื่องสถานการณ์ในปัจจุบันก็คือแดนสวรรค์ที่สร้างขึ้นโดยเก้าราชันเติบโตและแข็งแกร่งมากขึ้นบางทีพวกวิหารเทพอาจจะหารือเพื่อแก้กฎเกณฑ์ที่ทำให้พวกเทพลงไปยังแดนสวรรค์ได้มากขึ้น ในอนาคตแดนสวรรค์ย่อมสามารถอยู่เหนือแดนเทพได้อย่างแน่นอนมิเช่นนั้นแล้วราชันทั้งเก้าคงไม่พบเจอกับชะตากรรมที่สุดแสนเลวร้ายจากการกลั่นแกล้ง เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นพร้อมกับที่เข้าใจในเรื่องราวครั้งอดีต เขาคาดเดาว่าเหล่าราชันทั้งเก้าผู้สร้างแดนสวรรค์จะต้องมีพลังเหนือกว่าเทพสวรรค์เมื่อคิดเช่นนั้นเขาก็เลื่อมใสในราชันทั้งเก้ายิ่งนัก ช่วงเวลาในเส้นทางผ่านดินแดนพระเจ้านั้นค่อนข้างนาน ขณะที่เฉินเซี่ยงมักจะเดินทางด้วยทางผ่านมิติเป็นประจำก็ยังรู้สึกว่ามันค่อนข้างไกล และนั่นหมายความได้ว่าระหว่างแดนเทพและแดนสวรรค์นั้นได้มีมิติขนาดใหญ่ขวางกั้นเอาไว้อีกทั้งมิติรอบๆแดนสวรรค์นั้นยังแตกต่างจากมิติแดนเทพ ตอนนี้เฉินเซี่ยงไม่กล้าที่จะออกนอกเส้นทางมิติแม้แต่นิดเดียวเขาเพียงมุ่งไปตามเส้นทางของมิติอย่างมั่นคงที่สุดหากออกนอกเส้นทางหลักก็จะได้รับอันตรายอย่างไม่ต้องสงสัย การผ่านอุโมงค์มิติทางผ่านดินแดนพระเจ้านี้จะเป็นบททดสอบสำหรับพวกนางเช่นเดียวกัน หวังว่าพวกนางจะสามารถผ่านมันไปได้เขากล่าวพร้อมกับที่นึกย้อนไปถึงเชียนและเมิ่งเอ๋อที่ให้คำมั่นว่าพวกนางจะตามมาพบเขาที่แดนเทพ ทันในนั้นเฉินเซี่ยงก็สัมผัสได้ถึงความเบาบางของอำนาจพลังแห่งมิติหมายความได้ว่าเขาเข้าใกล้จะถึงทางออกแล้วอีกทั้งยังพบว่าทางผ่านมิตินี้มีเสถียรภาพมากยิ่ง เบื้องหน้านี้ก็คือแดนเทพแล้วสินะ เขากล่าวน้ำเสียงแข็งกร้าวด้วยคำสาปติดตามของจักรพรรดิปีศาจนรกเกรงว่ามันคงจะรู้แล้วว่าข้ามาถึงบางทีอาจจะมีพวกของมันที่รอต้อนรับข้าอยู่ เฉินเซี่ยงลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลงเพื่อที่จะเข้าสู่แดนเทพอย่างปลอดภัย ก่อนหน้านี้จักได้ส่งเหล่าเทพไปยังแดนเทพจองจำเพื่อตามล่าเขาแต่ก็ยังล้มเหลวในการมาที่แดนเทพของเฉินเซี่ยงนี้ถือว่าไม่ต่างไปจากการเดินเข้าหากับดักด้วยตัวเอง จักรพรรดิปีศาจนรกที่เก็บตัวอย่างลับๆจะต้องโผล่ออกมาในอีกไม่ช้า แต่มีความเป็นไปได้ว่ามันไม่ต้องการแบ่งปันทักษะกลั่นสวรรค์กับคนอื่นๆดังนั้นมีโอกาสเป็นไปได้ที่มันจะไม่บอกกับพวกเทพสวรรค์ว่าข้ามาถึงแล้ว เฉินเซี่ยงพยายามคิดวิเคราะห์ความเป็นไปได้ต่างๆหากว่าเป็นไปตามที่เขาคาดคิดแล้วล่ะก็คงไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับพวก ระดับเทพสวรรค์มากนัก เมื่อคิดได้เช่นนั้นเขาก็ผ่อนคลายลงได้บ้าง แต่ไม่มีทางที่จักรพรรดิปีศาจนรกจะตามล่าข้าเพียงลำพังแน่นอนว่ามันจะต้องร่วมมือกับเทพแห่งความมั่งคั่ง เฉินเซี่ยงในตอนนี้คาดการไปถึงเทพแห่งความมั่งคั่งจึงรู้สึกหวาดหวั่นไม่น้อยเนื่องจากอย่างน้อยเทพแห่งความมั่งคั่งนี้ก็เป็นถึงตัวตนระดับเทพสวรรค์ ดูเหมือนว่าจะถึงทางออกแล้วสินะ ควรจะรีบไปให้พ้นจากตรงนี้โดยเร็วไม่รู้ว่ามีใครดักรออยู่หรือเปล่าและเมื่อไปถึงแดนเทพพลังของข้าจะสามารถใช้พลังมิติเคลื่อนย้ายได้หรือเปล่านะ เขาครุ่นคิดในเรื่องการเตรียมความพร้อมต่อทุกๆสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เมื่อเข้าใกล้ทางออกเขาก็พบแสงจ้าสว่างจากดวงอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามา ว่าแล้ว เขากล่าวพร้อมกับที่พบว่ามีเหล่าเทพซ่อนตัวเพื่อดักรอเล่นงานเขาอยู่จำนวนหนึ่ง เห็นเช่นนั้นแล้วเขาจึงใช้ทักษะจำแลงโฉมตนเองเป็นชายชรารูปร่างเล็กพร้อมบาดแผลเต็มตัวเช่นศพในทะเลทราย เมื่อผ่านออกจากอุโมงค์ทางผ่านมิตินั้นเขาก็ทราบทันทีว่าพวกเทพที่แท้จริงเหล่านั้นซุ่มรอเขาอยู่พร้อมที่จะโจมตีทันทีหากว่าพบตัวเขาโชคดีที่เส้นทางผ่านดินแดนพระเจ้านั้นยาวไกลและใช้เวลานานจนไม่สามารถคำนวณเวลาที่แน่ชัดได้ด้วยการที่เขาคาดการเอาไว้แล้วจึงทำให้แปลงโฉมได้ทันทำให้พวกเทพเหล่านั้นไม่อาจทราบได้ว่าพลาดโอกาสที่ดีที่สุดในการลอบสังหารกับเขาไปแล้ว เมื่อเห็นว่าสิ่งที่ออกมาเป็นศพของชายชราบาดแผลเต็มตัวพวกเทพเหล่านั้นก็รู้เบื่อหน่าย อีกทั้งบางคนยังบ่นออกมาว่ารู้สึกเสียดายเวลาที่อดทนรอคอยมาอย่างยาวนาน ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงเข้าใจได้ว่าจักรพรรดิปีศาจจนรกรับรู้การเข้าไปยังทางผ่านดินแดนพระเจ้าแต่ไม่สามารถคาดเดาช่วงเวลาได้ว่าจะออกมาอีกด้านเมื่อไหร่หรือช่วงเวลาใด พลังมิติในแดนเทพค่อนข้างแข็งแกร่งด้วยอำนาจพลังที่มากกว่าแดนสวรรค์ชั้น10จึงทำให้การใช้พลังมิติแต่ละครั้งย่นระยะได้ไม่ไกล การมาถึงแดนเทพของเขาค่อนข้างยุ่งเหยิงวุ่นวายโดยที่ยังไม่สามารถสังเกตภูมิทัศน์รอบๆได้ชัดเจนแต่เขาก็ต้องรีบหลบหนีอย่างบ้าคลั่งเนื่องจากสัมผัสได้ถึงปราณสังหารที่รุนแรงจากเทพปราชญ์จำนวนหนึ่งจนทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่นใจ เฉินเซี่ยงไม่อาจอยู่ที่นี่ได้นานนักหลังจากเข้าสู่แดนเทพมาแล้วเขาได้เตรียมการหลายสิ่งเพื่อเอาตัวรอดเรียบร้อยแล้ว คำสาปติดตามยังมีผลอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นไม่อาจชะล่าใจเขาพักเหนื่อยเป็นช่วงเวลาสั้นๆก่อนที่จะเปิดทางผ่านมิติอีกครั้งและเดินทางต่อไป ก่อนหน้านี้ในตอนที่อยู่ในแดนสวรรค์ชั้น10เขาได้พูดคุยกับคนจากวิหารเทพสยบปีศาจจึงได้ทราบว่าในแดนเทพยังมีสถานที่ปลอดภัยสำหรับการพักพิงอยู่ได้นั่นก็คือเมืองเทพที่จะมีวิหารตั้งซึ่งมีกฎเกณฑ์เข้มงวดในการเข้าเมือง ตอนนี้เฉินเซี่ยงต้องการที่จะค้นหาเมืองเทพดังกล่าวนั้นเพราะว่าที่นั่นจะสามารถให้ที่พักพิงเขาได้อย่างปลอดภัยอีกทั้งยังสามารถฝึกฝนบ่มเพาะพลังได้จนกว่าจะสามารถหลุดพ้นจากคำสาปติดตามของจักรพรรดิปีศาจนรก แม้ว่าวิหารเทพสยบปีศาจในแดนเทพจะไม่ได้เป็นวิหารที่แข็งแกร่งที่สุดแต่พวกเขาก็มีเป้าหมายหลักคือการต่อสู้กับจักรพรรดิปีศาจนรก ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงเลือกที่จะเข้าไปยังเมืองของวิหารนี้ แดนเทพนั้นเป็นดินแดนที่กว้างใหญ่หลู่เจิ้นได้กล่าวไว้ว่ามันเป็นเหมือนกับเขตสวรรค์ที่สามารถขยายขอบเขตได้เรื่อยๆหากว่ามีพลังงานหล่อเลี้ยงเพียงพอ อีกทั้งแดนเทพนี้ยังมีการขยายขอบเขตดินอยู่ตลอดเวลาจนตอนนี้ก็ไม่อาจทราบได้ว่าปลายขอบฟ้านั้นอยู่ที่ใด เฉินเซี่ยงที่ได้หลบหนีอย่างต่อเนื่องพร้อมกับกำลังพยายามมองหาผู้คนเพื่อที่จะถามหาเส้นทางเกี่ยวกับการไปยังเมืองเทพที่ว่านั่นให้ได้เร็วที่สุด10 วันถัดมาเขาก็มาถึงในริมทะเลสาบแห่งหนึ่งจนได้พบกับชายชราสองคนที่กำลังนั่งเล่นอยู่ริมทะเลสาบแห่งนั้น ชายชราทั้งสองเป็นเทพที่แท้จริงจากที่เฉินเซี่ยงได้ประเมินว่าขั้นระดับของพวกเขาทั้งสองน่าจะอยู่ที่ระดับต่ำไปจนถึงขั้นระดับกลางของเทพที่แท้จริง เมื่อรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังเข้ามาใกล้ชายชราทั้งสองก็ตื่นตัวทันทีพร้อมกับที่ค้นพบว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังเข้ามาโดยไม่มีท่าทีเป็นศัตรูก็ผ่อนคลายลง ท่านอาวุโสทั้งสองข้าน้อยกำลังหลงทางจึงต้องการสอบถามพวกท่านเรื่องเส้นทางที่จะไปยังเมืองเทพที่ใกล้ที่สุดพวกท่านพอจะทราบบ้างหรือไม่ เขากล่าวถามอย่างนอบน้อม มีเมืองเทพอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนักเดินตรงไปตามเส้นทางนี้ก็จะถึงอย่างรวดเร็วทว่ามันก็มีอันตรายอยู่หากว่าเจ้าออกนอกเส้นทางนั้นไป ดังนั้นเจ้าจำเป็นจะต้องมีเข็มทิศเพื่อแสดงเส้นทางชายชรากล่าวพร้อมกับที่นำเข็มทิศเทพที่มีตัวเรือนสีดำขนาดเท่าฝ่ามือส่วนตัวเข็มเป็นสีทองอร่าม ชายชราโยนเข็มทิศไปยังเฉินเซี่ยงพร้อมกล่าวว่าหากเจ้าถ่ายโอนพลังลงไปในเข็มทิศเทพนี้จะทำให้สามารถจดเส้นทางที่ข้าบันทึกไว้ได้แม้ว่าจะมีเพียง10เมืองเทพที่ได้บันทึกไว้แต่เส้นทางที่บันทึกมันก็จะทำให้เจ้าไปยังเมืองเทพได้อย่างปลอดภัย เฉินเซี่ยงกล่าวขอบคุณแล้วจึงถ่ายเทพลังลงไปยังเข็มทิศทันทีนั้นภาพเส้นทางต่างๆก็ปรากฏขึ้นในจิตใจของเขาภาพของเมืองเทพจำนวน10เมืองแสดงให้เขาเห็นเด่นชัดด้วยแสงสีทองสว่างเรืองรองบ่งบอกรายละเอียดของเส้นทาง พร้อมกับที่เขาพบว่ามีเมืองเทพเมืองหนึ่งที่อยู่ใกล้ที่สุดและเมืองเทพนั้นก็มีชื่อว่าเมืองตงเสรินที่ไม่มีวิหารตั้งอยู่ภายในเมือง แม้ว่าเมืองตงเสรินนั้นจะไม่มีวิหารตั้งอยู่แต่มันก็เพียงพอแล้วที่จะให้เขาใช้เปิดทางผ่านมิติเคลื่อนย้ายของเมืองนั้นเพื่อไปยังเมืองเทพที่วิหารเทพสยบปีศาจก่อตั้งอยู่ต่อไป เฉินเซี่ยงจดจำเส้นทางทันทีหลังจากที่เขาได้รับการช่วยเหลือจากชายชราทั้งสองจึงขอบคุณพวกเขาอีกครั้งด้วยใจจริงหลังจากนั้นก็กล่าวอำลากับชายชราทั้งสองพร้อมกับที่ออกเดินทางอย่างเร่งรีบ เดิมทีแผนที่เขาวางเอาไว้คือการมุ่งหน้าไปตามเมืองเทพต่างๆแต่ภายหลังจากที่ทราบถึงการส่งเทพมาลอบสังหารเขาก็ทำให้เขาต้องกังวลและมองหาเมืองเทพที่ไม่มีพวกของจักรพรรดิปีศาจนรกเกี่ยวข้อง ดังนั้นเขาจึงคิดจะไปยังเมืองเทพที่มีชื่อว่าเมืองเทพจรัสแสงแทน ซึ่งที่นั่นมีวิหารตั้งอยู่หรือไม่เขาก็ไม่อาจทราบได้เช่นกัน แต่เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงคนของจักรเขาจึงคาดว่าเส้นทางที่เลือกนี้จะเสี่ยงน้อยที่สุดด้วยการที่เขาหลงทางมาเป็นเวลาหลายสิบวันจึงทำให้พลังของเขาเหลือเพียงน้อยนิดการมุ่งมั่นที่จะไปยังจุดหมายจึงเป็นการใช้พลังเฮือกสุดท้ายเปิดทางผ่านมิติไปยังเมืองเทพจรัสแสง เขามาถึงที่ด้านหน้าเมืองเทพนั้นก็พบว่ากำแพงเมืองมีแสงอันเรืองรองสิ่งก่อสร้างต่างๆที่อยู่ในเมืองก็เปล่งประกายแสงด้วยเช่นกันแต่เขากลับไม่ชอบมันเสียเลยต่อมาเขารีบไปยังข่ายพลังมิติเคลื่อนย้ายประจำเมืองเพื่อสอบถามค่าผ่านทางมิติจากนั้นก็ได้รู้ว่าจะต้องใช้เงินจำนวน100เหรียญเทพเพื่อผ่านข่ายมิติเคลื่อนย้ายไปยังเมืองอื่น ต่อมาเฉินเซี่ยงก็ได้เดินทางไปยังเมืองเทพสยบปีศาจ เมืองเทพสยบปีศาจเป็นเมืองที่ถือว่าขึ้นชื่อในบรรดาเมืองเทพเมื่อเฉินเซี่ยงมาถึงก็ทราบได้ทันทีว่าเมืองเทพจรัสแสงที่เขาเพิ่งจะผ่านออกมานั้นได้กว่ามากนัก แต่ไม่ใช่ว่ามันเหนือกว่าจากรูปแบบของสิ่งก่อสร้างแต่เป็นเพราะผู้เชี่ยวชาญที่มีจำนวนมากกว่าจนเทียบไม่ติด เขาจึงรู้สึกผ่อนคลายทันทีที่มาถึงเมืองเทพแห่งนี้เนื่องจากว่าอย่างน้อยก็ไม่มีพรรคพวกของจักรพรรดิปีศาจนรกจะมาสร้างปัญหาให้กับเขาได้ หลงเสวียอีอยู่ที่ไหนกันแน่เฉินเซี่ยงรู้สึกหงุดหงิดใจเมื่อครุ่นคิดถึงหลงเสวียอีจนอดไม่ได้ที่จะบ่นถึง เนื่องจากว่าในตอนนี้เขาไม่มีเงินติดตัวเท่าไรนัก อีกทั้งเหรียญเทพยังเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการอยู่รอดในแดนเทพแต่ด้วยประสบการณ์จากการติดอยู่ในแดนเทพจองจำมันทำให้เขาไม่ต้องกังวลมากนักเพราะด้วยความสามารถการกลั่นปรุงยาก็ยังสามารถหาเหรียญเทพมาใช้จ่ายได้ เขามีแก่นเทพของเทพสงครามอยู่2ดวงและแก่นเทพระดับสามัญอีก2ย่อมเพียงพอสามารถนำไปแลกเป็นเงินจำนวนมากหรือวัตถุดิบคุณภาพดีๆได้แต่ในแดนเทพนี้ก็ยังมีสิ่งที่เขายังไม่เข้าใจอยู่อีกมากมาย ตอนนี้กายเนื้อของข้าแข็งแกร่งเพียงพอแล้วที่จำเป็นก็คือการฝึกฝนจิตวิญญาณเทพดูเหมือนว่าจะต้องหาสมุนไพรระดับศักดิ์สิทธิ์ 2-3 ชิ้นเพื่อปรุงเม็ดยา เขามีความเข้าใจในสมุนไพรระดับศักดิ์สิทธิ์ไม่มากนักซึ่งที่แดนเทพเต็มไปด้วยสมุนไพรระดับศักดิ์สิทธิ์กระทั่งมีสมุนไพรเทพเขาจึงคิดอยากจะนำมาศึกษาให้ลึกซึ้ง ในแดนเทพนี้ยังมีชิ้นส่วนโบราณของอาวุธแห่งสัตว์เทพทั้งสี่ที่เขาต้องการตามหาให้พบซึ่งในตอนนี้ความแข็งแกร่งของเขาถือว่าอ่อนแอมากเกินไป อีกทั้งในตอนนี้ก็มีความจำเป็นที่จะต้องหลุดจากคำสาปติดตามให้ได้เสียก่อน ตราบใดที่เขาสามารถหลุดจากคำสาปติดตามมันก็จะทำให้เขาออกเดินทางค้นหาชิ้นส่วนโบราณของอาวุธแห่งสัตว์เทพทั้งสี่ได้ เฉินเซี่ยงเข้าไปยังตลาดซื้อขายวัตถุดิบการปรุงยาเขาได้ซื้อมุกที่มีสูตรการปรุงยาจำนวนมากเพื่อศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเม็ดยานักพรตต่างๆแต่ไข่มุกเหล่านั้นล้วนราคาสูงยิ่ง ดังนั้นเขาจึงได้ใช้เงินที่ติดตัวหมดไปเรียบร้อย ในความเข้าใจของเขาทำให้ทราบว่าการทำผลกำไรในแดนเทพนี้จะไม่ได้เป็นเรื่องง่ายกล่าวคือตราบใดที่ไม่ขี้เกียจจนเกินไปในเวลา1เดือนจะได้รับเหรียญเทพประมาณ 2,000 เหรียญแต่นั่นไม่อาจนับได้ว่าเป็นจำนวนที่เพียงพอเนื่องจากเขายังมีค่าใช้จ่ายอย่างการซื้อสมุนไพรปรุงยาเพื่อที่จะฝึกฝนจิตวิญญาณเทพ นอกจากนี้ยังมีเรื่องค่าใช้จ่ายสำหรับการเช่าสถานที่เพื่อฝึกซ้อมทักษะการต่อสู้ของพวกระดับเทพที่แท้จริงอีกด้วย ในการเดินทางก็จำเป็นจะต้องจ่ายค่าผ่านทางของข่ายพลังมิติเคลื่อนย้าย ดังนั้นเหล่าเทพที่แท้จริงระดับต่ำส่วนใหญ่นั้นจะเป็นพวกค่อนข้างยากจน มีเทพที่แท้จริงอยู่มาก แต่ส่วนมากก็เป็นพวกระดับต่ำที่แทบจะไม่ต่างกับพวกกึ่งเทพแต่ตราบใดที่ไม่ใช่พวกไร้ความสามารถพวกมันก็ย่อมทะลวงสู่เทพแท้จริงระดับสูงได้เฉินเซี่ยงมองผู้คนที่เดินอยู่บนถนนในเมืองเทพ ส่วนมากเทพที่แท้จริงระดับกลางและสูงไม่ค่อยปรากฏให้เห็นมากนักแม้ว่าในเมืองเทพสยบปีศาจแห่งจะมีผู้คนจำนวนมากก็ตามแต่ตามร้านค้าหรูหราที่ขายวัตถุดิบราคาแพงจะพบเจอเทพปราชญ์ได้ประปราย ในตอนนี้เฉินเซี่ยงมีเม็ดยานักพรตระดับต่ำติดตัวเท่านั้นแต่ว่าเม็ดยานักพรตมังกรโลหิตที่เขานำติดตัวมาด้วยที่มีราคาถึง50เหรียญเทพ สำหรับราคานี้มันถือว่าสามารถขายได้อย่างไม่ลังเลอีกทั้งในแดนเทพแห่งนี้ยังสามารถเพาะปลูกสมุนไพรได้ง่ายดายกล่าวคือเขาจะสามารถหาวัตถุดิบระดับต่ำได้ง่ายและทำกำไรด้วยเม็ดยานักพรตระดับต่ำที่50เหรียญเทพต่อเม็ด อย่างไรก็ตามเม็ดยานักพรตระดับกลางก็มีราคาสูงกว่าถึง 5-10 เท่า
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ